ระหว่างโรงเรียนบ้านหนองกระโกพบกับโรงเรียนบ้านกระทุ่มเครือนะครับตอนนี้ให้นักกีฬาโรงเรียนบ้านหนองกระโกวอร์มไปก่อนนะครับฝ่ายนักกีฬาโรงเรียนบ้านกระทุ่มเครือยังติดรายการแข่งขันปิงปองอยู่นะครับ ยาวไปที่แดนของกาลาโกกาลาโกว่าไงครับกาลาโกตัดบอลออกมาตัดบอลออกมาทางด้านข้างโนนกลางยังเป็นฝ่ายได้ครองบอลครองบอลอยู่ โนนกลางว่าไงโนนกลางลูกนี้กระชาก ไปแล้วครับหมายเลข17ของโนนกลาง หลุดไม่หลุดลูกนี้ล็อกผ่านไปที่กองหน้า ยิงลูกนี้ออกหลังแปดนะครับที่ ให้การ เข้ามาเยี่ยมชมนะครับการแข่งขันฟุตบอล กีฬากลุ่มแคนดง1นะครับรายการแข่งขันกีฬากลุ่มแคนดง1เอาแล้วครับที่สนามฟุตบอลอนุบาลว่าไงกับหมายเลข27ของโรงเรียนบ้านโนนกลางได้บอลกระชากไปแล้วลูกนี้ยิงไม่ยิงยิงไม่ยิงยิงไปแล้วครับโอ้ยังไม่ผ่านผู้รักษาประตูของโรงเรียนบ้านหนองกาลาโก กาลาโกได้บอลโยนยาวขึ้นมาที่แดนหน้าว่าไง ของหลังของโนนกลางได้บอลตัดบอลมายังไม่ผ่านกองหน้าของ กาลาโกกาลาโกว่าไงยิงไม่ยิงลูกนี้ยิงไม่ยิง ยังไม่เฝ้าตัดบอลออกมาลูกนี้แฮนด์บอลครับโอ้ ระยะ 1.5 หลา
มือโกถอยมาอีก มือโกอยู่ฝั่งนี้ลูกมายืนฝั่งนี้มือโกนะ มือโกขยับมาอีก
ของกาลาโกจะตีไข่แตกได้ไม่ได้มาดูลูกฟรีคิกลูกนี้ กรรมการให้เสียงสัญญาณนกหวีดยิงลูกนี้เป็นประตู น้องกาลาโกตีเสมอได้แล้วครับตอนนี้ เริ่มเล่นหมายเลข17ส่งให้กับเบอร์27เบอร์27ว่าไงผ่านไม่ผ่านลูกนี้กองหลังของ น้องกาลาโกตัดบอลออกมายังเป็นบอลของโนนกลางโนนกลางหมายเลข17ได้บอลลูกนี้ว่าไงมองซ้ายมองขวา ล็อกเข้าซ้ายยิงยังไม่ได้ยังติดกองหลังของน้องกาลาโก กาลาโกได้บอลอีกครั้งหนึ่งว่าไงลูกนี้ฝากมายังไม่ผ่าน ยังติดอยู่ยังอยู่ในแดนของกาลาโกกาลาโกได้บอลผ่านบอลออกมาแล้วครับยังไม่ผ่านหมายเลข27ของนนกลางนนกลางได้บอลว่าไง ลูกนี้มอง ไปทางซ้ายของตัวเอง ยังเป็นบอลของนนกลางอยู่นนกลางได้บอล ยิงลูกนี้ออกหลังไป จากหน้าประตูโยนขึ้นมา น้องกระโกว่าไงลูกนี้โนนกลางตัดบอลออกมาน้องกระโกได้บอลมองแล้วยิงไม่ยิงยังล็อก ยังไม่อยู่ในข้างที่ถนัดของตัวเอง โนนกลางตัดบอลออกมาเป็นโนนกลางโนนกลางรุกยืนลูกนี้โยนไปที่แดนหน้าไม่ผ่านผู้รักษาประตู ผู้รักษาประตูจะ เล่น ฝากบอลมาให้กับหมายเลข3หมายเลข3เตะว่าไงครับ ยังไม่ผ่านผู้รักษาประตู น้องกระโกเล่นเร็วลูกนี้โยนยาวขึ้นมา ว่าไงครับนนกลางนนกลางทันไม่ทันนนกลางนนกลางว่าไงตัดบอลออกมา มองเพื่อนมองซ้ายมองขวาล็อกเข้าทางซ้าย หมายเลข27 27ว่าไงฝากบอลไปที่แดนกลางยังไม่ผ่านน้องกระโกยังติด กระโกได้บอล นนกลางตัดบอลออกมาลูกนี้ ยังสู้กันอยู่ในยิงลูกนี้ครับโอ้ยยังไม่ของโรงเรียนบ้านโนนกลาง โดยหมายเลข27หมายเลข27ยิงลูกนี้ว่าไงยังไม่ผ่านผู้รักษาประตู ยังติด27อีกครั้ง27ของนนกลางส่งให้กับหมายเลข17หมายเลข17ว่าไง กองหลังของกาลโกตัดบอลออกมากุกกิกกุกกิกอยู่หน้าประตูของกาลโกกาลโกว่าไงกาลโกตัดบอลออกไม่ออกออกไม่ออกนนกลางได้บอลว่าไงหมายเลข17ยิงลูกนี้ เป็นประตู เสียงสัญญาณนกหวีดเริ่มเล่น บอลมาแล้วกาลโกตอนนี้อยู่ไม่ได้แล้วครับ ต้องชนะเท่านั้น แดนหน้าว่าไงกาลโกกาลโกว่าไงยังไม่ผ่านหมายเลข20ของกองหลังของนนกลาง กาลโกยังเป็นฝ่ายได้ครองบอล ออกหลังไป มาชมลีลาการแข่งขันของฟุตบอลอนุบาล ความน่ารักความโหดมันหาว่าไงครับเป็นอนุบาล ของนนกลางว่าไง ลูกนี้ไม่ผ่าน กาลโกโยนยาวขึ้นมาที่แดนกลาง ยังไม่ผ่านกองกลางของนนกลางนนกลางได้บอลหมายเลข17หมายเลข17ว่าไงครับมองซ้ายมองขวาล็อกเข้าทางซ้ายลูกนี้ยังไม่ผ่านกองหลังของกาลโกยิงไม่ยิงยิงออกข้างหมดเวลาการแข่งขัน ในครึ่ง แรกนะครับ
ลงไปลงไปลงไปลงอะไรบอล ไปเองไปเองตามไปตามไป ไม่กลัวไม่กลัวเตะตุ้มเดี๋ยวไปเอง
เจียมเป็นหัวกระซา ความแตกต่างของอายกับนางคือฟ้า กับเหว ถึงเจ้าบ่สนสักนิดที่ผ่านมา เน่ ก็รู้สึก ว่าดีต่อใจ ขอโอกาสแค่สิทธิ์ดูแล เจ้าหู ไว้เด้อ มันแปลว่ารัก มันแปลว่ามา จากใจ มา เจ้า เสมอ นะ
มายืนข้างหน้า
ก็ขอแค่โอกาสได้ดูแล บ่แค่ว่าสิ่งอื่นผู้ใด บ่ดีเท่าเขาหรือใครและก็อยากให้ เจ้าฮู้ เด้อมันแปลว่ารัก มันแปลว่ามา จากใจ ทุกสิ่งที่อ้ายทำไป จุดหมายคือเจ้า เสมอ มันแปลว่าใจ สุดเลยนะ สุดที่เจียมเจ็บก็พร้อมเจอ ขอแค่ได้บอกคำนั้น เจ็บกี่ครั้ง ก็ยังยืนยัน ทุกสิ่งที่ทำ มันแปล
ไม่เห็นบอล ก็มองเห็นอยู่นะตรงระหว่าง ตอนนั้นต้องเป็นตาล็อกพี่จ๋าอยู่ในแขน
ก็พร้อมเจอ ขอแค่ได้บอกคำนั้น เจ็บกี่ครั้งก็ยังยืนยันทุกสิ่งที่ทำ มันแปลก
เตะออกเตะออก เตะออก เตะออกด้านข้างส่งมา เตะขึ้นไป
หัวใจอ้ายมีมนต์ยัง
ไปเกไปเองไปเอง
หัก
มือโกมือโก
อ้ายพร้อมรับเอา หน้าที่แฟนเก่าใจ พัง ให้เจ็บคันอ้ายส่งหา แทนคำสัญญาเก่า ได้ฮักกันเท่านี้ ก็บุญใจแล้วผู้สาว ใจน้ำเขาเอาใจซอยเจ้าโชคดีเด้อเมื่อลา
เตะตุ้ม เตะตุ้มเตะ
บ่แน่ใจแต่ว่าเมื่อเปลี่ยนฐานะ รู้สึกแบบใดบอก
อย่าไปไปเอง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 
หากัน ได้ใจ ให้เศร้าติดต่อบ่ให้มาพอหรือหนีไป ไกลๆอย่าแกล้งเฮ็ดคนโบดคนไทย
เตะขึ้นไปดี
แม่นใจสิเจ็บพอต้องฮัก
ดีพอ
รู้สึกแบบใดบอก
โลตัส ประชาสัมพันธ์นะครับ ใครทำมือถือหายนะครับ
ขอบคุณคุณครู
เอามันก็ธรรมดาแหละพ่อ
ขอบคุณคุณครูหนึ่งสองสาม
สิยิง40กับญาติก็เลยกบประเด็นน้ำนะ